สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะป้ามี่มาที่ ล้างอัดฉีดนะคะ Clean Up Car Care ในหัวหินนะคะ ไม่ไกลนะคะ อยู่ ทางที่จะขึ้นเขาด่างนะคะ ช่องเขาด่าง เขามีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นคือ ทำความฆ่าเชื้อนะคะ ในรถให้เราฟรีนะคะ ธรรมดาเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเชื้อเนี่ย 200 แต่ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ทางร้านอัดฉีดเขาก็เลยแบบว่าบริการนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็แวะมาได้นะ Clean Up Car Care นะคะ Clean Up Car Care อัดฉีดนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะเนี่ย ป้ายก็ มาติดถนนเลยนะคะเนื้อที่ติดถนนนะคะ หาง่ายนะคะ นี่จ้ะโพสต์ให้ดู นี่จ้ะติดถนนเลย ทางขึ้น ช่องเขาด่างนะ เขาหินเหล็กไฟอะจ้ะไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเนี่ยทีมงานเขาก็เยอะ ล้างสะอาดทำงานเรียบร้อยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ การบริการของเขาแบบดีเยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังนะคะ ใครมาที่นี่จ้ะน้องเขาก็ทำงานดีมากเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นทีมงาน เนื้อที่กว้างนะคะ เนื้อที่กว้างมากเลยเนี่ย โอ้โหอลังมากที่เนี่ย นี่ค่ะเปิดมานานแล้วด้วย ล้างอัดฉีดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้หมดเลยนะคะ ใครสนใจก็แวะมานะ หาที่ล้างรถไม่ได้ก็ มาใช้บริการที่นี่นะคะ นี่จ้ะ Clean Up อัดฉีด ใกล้หัวหินด้วยใกล้เมืองด้วยนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ นี่จ้ะมีที่ให้นั่ง เล่น Facebook <laughs> เล่นโทรศัพท์ได้นะจ๊ะ มีที่ให้นั่งเปิดพัดลมให้สบายๆค่ะ บริการดีมากเลยป้ามี่มาล้างประจำเลยค่ะ มาทีไรถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้นะ เขาก็จะบอกขี้เกียจรอ ถ้าจะกลับบ้านนางก็ให้เอากุญแจมอเตอร์ไซค์โอ้โห ประทับใจบริการเยี่ยมจริงๆนี่จ้ะเชิญนะใครว่างใครที่แบบสนใจแบบหาที่ล้างรถไม่เจอก็แวะมาได้นะ เจ้าของใจดีมากเลย โอเคนะคะ นำมาฝากเพื่อนๆที่ อยากจะล้างรถแบบว่าหาที่นั่งสบายๆนะคะ นี่จากมีที่นั่งในเนี้ย สบายเก้าอี้อะไรทุกอย่างพัดลมแล้วแต่คุณ สบายเลยจ้ะ โอเคจ้า นี่จ้ะ Clean Up Car Care อัดฉีด ถ่ายน้ำมันเครื่อง ได้หมด โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ